สบายดี สวัสดีพี่พี่ FC มาทุกคนเด้อมื้อนี้ก็พบกับช่องของดรีมด้าสาวน้อยล้องชานมื้อนี้น้องด้ากาสิพาพี่พี่ FC ไปเบิ่งเพิ่นเฮ็ดกองกองกองแบบเฮ็ดกองเฮ็ดฐานให้แบบคนที่เสียชีวิตไปแล้วนะทุกคน โอเคค่ะทุกคนเราไปเบิ่งกันเลย นี่ทุกคนอันนี้แม่เพิ่นกะ
มาฮอดเฮือนดีแล้ว
ฮอดแทนดี
เราก็สิได้เอา
อือฮึ
เอาเงินใส่ตามเอาปัจจัยเราใส่
แม่น
ว่าอันนี้แม่เวิร์นมีปัจจัยห้าสิบพันกีบ <laughs> ห้าหมื่น
ห้าสิบพันกีบ ฮะ
ห้าหมื่นกีบ เราจะเอาใส่เนาะนี่
ห้าหมื่นกีบ
จะมีข้าวสารดีไหมนี่
หน่วยสิบ ร้อย พันหมื่นเออแม่น
อันนี้มันเครื่องเราจะไปเพาะทานเนาะทุกคนเนาะ
ห้าหมื่นกีบก็คือห้าสิบ
แม่นไป ไป
<laughs> ไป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 อืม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 ย่าโอเคเอาเงียบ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 สบายดีเบอร์ซิโมน
อันนี้แม่อันนี้แม่ลูกสาวของมันแม่ตู้ศิลาเด้อ
ฮะนี่แม่
ง่ายไงบ่แจ้งนะคนแฟนเขาต้องตู้
นี่ทุกคนย่าเอาย่าสลันย่าเงี้ยวนี่อะถ่ายวิดีโอ <laughs> ย่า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 อันนั้นก็คือซีเมนปึมเอ้ยใบยองยอหรือว่าใบประกาศของผู้เสียชีวิต <laughs> บรรยากาศก็จะเป็นจังซี่เลยนะทุกคนโอ้ <laughs> โอ้ทางนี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 ้ย่า
เวลาเพิ่นไปเพาะทานเพิ่นก็สิมีของของของตอนให้นะ
ใส่เอง
อ๋อจะเอาให้
<laughs> เออ ให้ให้ให้เลยเนาะ
เอาพี่ไรสิ
เอออีแม่เอิ้นภาษีเอิ้นไอ้สี
ใจหลาย
แม่ อันนั้นแม่นั่นใบประกาศของแม่ตู้
อันนั้นใบย่องยอ
เอ้ยใบยองยอของแม่ตู้มีสิบเก้าใบ
มีลายก่อนหันแต่ว่าอันนี้เพิ่นเลือกมาติดซื่อๆ
อ๋อ มีหลายกันนี่
ตู้มีมีลายได้ไปตู้เป็นพนักงานบำนาญดิ เราเป็นคนดี เราเป็นคนดีเป็นพนักงานบำนาญ แล้วมีคนมาตุ้มมาห่อลาย อันนี้เป็นใบใบย่องยอเพิ่นนั้นเป็นส่วนหนึ่งซื่อๆได้ความจริงก็มีลายกว่านั้น
หลายกว่านั้นอีก อยากหัวด้วยประกาศแม่ใบหนึ่งคืออันไฟจูดนี่แหละ กันล่าไม่เจ้า นี่ ทุกคนน้องได้ชิพาทุกคนมาเบิ่งกองบุญ อันนี้ก็ อันนี้คือเข่ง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 อย่าง อ๋อเข่งคนสำถ้วย เข่งของฐานเนาะนี่ทุกคนมีต้นเงินต้นทอง แล้วเพิ่นก็สิไขพวกยำไว้แบบ อู้ ตะยานขนาด นี่ ในกล่องเพิ่นก็สิมีขนมข้าวต้มผ้าแพรเด้อให้เนาะทุกคน นี่ น้องดีน้องดากับบูคือกันว่าอยู่ในต่างประเทศหรือว่าประเทศไทยเพิ่นก็สิคือกันบ่ แต่ว่าประเทศลาวเพิ่นก็สิเฮ็ดแบบนี้หมดทุกเฮือนทุกหลังทุกคนเนาะทุกคน อี
เออมุยได้ไหมได้มุย ให้บ่มีคำบ่คูณเด้อมากินทานกับไปตู้เนาะ
โอ้ย
อันนี้มันของมาตีเอาโซกเอาลาบ ตีโซกตีลาบ ให้เอามีตู้ตีของ ให้เอาผู้คนมาเพาะทานนี่เด้
อุ้ยเอ็นำคนงาม นี่ทุกคนบรรยากาศของคนที่มา มา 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 มาอย่างวะ ทุกคนมานี่ก็ถ่ายรูปแล้วแล้วบรรยากาศก็สิเป็นจังซี่เนาะทุกคนเพิ่นเบิ่งเพิ่นก่อนเลยนะสิปิวเพิ่นก็ได้มานั่งเฝ้ากองกองแล้วแล้วเพิ่นก็สิตีฆ้องตีฆ้องจ๊ะเอ๋ผู้สาวงาม ตอนค่ำแล้วทุกคนตอนนี้กองอากาศจะมัวมัวๆหน่อยหนึ่งไอ้ดีไม่ได้มาแล้วทุกคนไอ้ดีเฝ้าเฮือนนี่ทุกคนบรรยากาศในงานเพื่อนสิมากินข้าวเปียกกินเฟอก็จะมีทั้งคนล้างถ้วย ข้าวเปียกตอนนี้ก็ค่ำแล้วทุกคนมืดมืดเพียงมากเลยนะทุกคนไอดีมเฝ้าเฮือนไอดีมไม่ได้มานี่บรรยากาศอันนี้ก็จะเป็นคนที่มาเพาะทานนะทุกคนเพาะทานแล้วล่ะถ้าผู้ใดหิวข้าวก็ไปกินเฝอถ้าผู้ใดบ่อยากแล้วก็นั่งเฝ้ากองเลยทุกคนไม่ว่าแม่เบิร์นก็ได้นั่งเฝ้ากองอยู่ยังทันได้มาส่วนน้องดาก็ยังบ่มาอยากถ้าผู้ใดอยากหิวนอนก็กินกาแฟ มืดบรรยากาศเนี่ยน้องดาก็รู้สึกว่าอู้เป็นตาย้านหน่อยนึงตอนขาเมือขามานะทุกคนนี่ทุกคนบรรยากาศโอ้จ้าเอไอจัวบางคนก็สิได้เห็นหัวล้วนๆหนึ่งสันหมายความว่าไปบวชให้แม่ตู้มานะทุกคนคนอยากเข้ากล้องโอ้มืดเออเท่เท่เท่ทุกคนน้องดาให้ทุกคนเดาว่าถ้าคนเห็นแม่เวิร์นอยู่สิได้เดี๋ยวน้องดาจะให้ทุกคนซูมเข้าไปหาแม่เวิร์นแล้วเม้นมาว่าเห็นแม่เวิร์นบ่หรือว่าบ่เห็นนะทุกคนแล้วแม่ทุกคนเก่งว่าเห็นแม่เวิร์นเอาอีกแล้ว นี่น้องดาให้ทุกคนเดาเด้อเห็นแม่เวิร์นบ่ส่วนน้องดาว่าน้องดาเห็นแล้ว เอฟ ซี ทุกคนก็น่าจะเห็นเอ๊ะน้องดาซูมเข้าไปก่อนนะ <coughs> กินนี่ทุกคนแม่เวิร์นมาเอาเฝอเพิ่นก็เฮ็ดเฝอลาบแล้วก็ อ่ะเดี๋ยวแม่ มีแต่เฝอกับลาบนะทุกคน แล้วก็มีซีนมี
แม่ครัวคนงาม
พี่แม่ครัวคนงามประดา
ป้าดา มาเด้อมาเด้อเปิดเด้อ กินมาทานนำกันเด้อ
เออ
กินมาทานนำเด้อ
กลัว FC จะมาฮอดสงสัยพอเทนแล้วล่ะ <laughs> อืม นี่ทุกคนอันนี้ก็สิแม่นบอลปรุง วิว ปรุงแล้วเหรอวะแม่ เฮ็ดให้ลุงเนี่ยแม่ เอาไปเฮ็ดให้ลูกอีกนะ ปรุงเอาเอง อีใจร้ายอ่ะ แม่ใจร้าย ได้ปรุงเองก็ได้ ย่อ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  ยิ้มแน่แม่ แต่อู้พี่จะเผ็ดเผ็ดอันนี้ของใคร
โอ้
ของพ่ออันนี้ของแม่ ของพ่อน้อยหน่อยวงของอีแม่ เผ็ดบ่
ให้ลูกทายป่าพี่โอ๊ตทายคน
ไปทุกคนเอาไปเสิร์ฟให้มันแล้วกันเถอะ มีสุนัขด้วยนะคะ นี่
กำลังเริ่มห้างเริ่มห้าลูกนะ
อ้าวใช่บ้านนั้นของ แม่
ห้ากับมาฮอดอะไรกันเลย
นี่ทุกคนพอแล้ว
อันนี้ฮันลาบเอามาไหม้เดี๋ยวนี้นะ
กินข้าว
ห้าก็เสิร์ฟลาบเสิร์ฟอย่างมานี่
บรรยากาศก็จะเป็นอย่างนี้นะทุกคน
กินจะคำ อย่าว่าเป็นเงื่อนได้
วิว
เจ้าเหนียวกับลาบ
มื้อนี้พอแล้วก็ไม่วนแล้วเหรอเอ้ย
ส่งเอาเอาเฟือบ่
ถึงเรือถึงอ่ะ
ว่าวะ เอาดีบริษัทมักเพชร
ทุกคนน้องดาขอตัวไปปรุงก่อนนะคะ อ่า ฮะกะปิ หรือกะสิไปมา
ลูกไว้จะเพ้อเพ้อลูกหลานเราอะไรอย่างเงี้ยมันจะน้องใส่ลาแล้วก็ปักอะไรแต่ว่าแท้บักนี้มาเห็นเรียกซอยเศร้าแท้ว่ามันมดมือมดคืนมันดุมันมั่นแล้วเขาละเฮอมัน
อือ ทุกคน โอ้มี
ตื่นแต่ดึกแต่เช้านึ่งข้าวครัวงัวครัวควายก็มีแต่มันสนิทค่ะว่าตู้กับเฮอมันซะว่าจะ วงละสลึงเนาะ เออ ว่าสลึงนึง สลึงนึงเดี๋ยวนี้ก็โหไล่อยู่ได้เนาะ
อืม
ส่วนหลายก็เป็นแนวนั้นแหละ คันลูกให้ลูกมาให้ผู้หนึ่งยังผู้หนึ่ง ส่วนหลายก็ให้พี่น้อง
อ่อน ตอนนั้นนั่นทุกภาคเนาะตายอยู่เกาเลียวน่ะ
มันเส้นยาวขนาดทุกคน
มีแต่อ้ายกับอัน ทุกวัน
เจียเจีย
แต่คนละกิ๊กตามหูน่ะ พอจนไม่ซอก เขาล่อน้อยๆเลยมึงก็ไม่ซอก ครับกูที่ไปมึงซอกก็ ไปบ่ได้เคลียร์เลยดิ กูเคลียร์ออกมากูแล้วกูจับเอากูก็ได้
ก็อีแม่ก่อน
บ่เกลียดนะนี่
เออน้อยเด้
ผู้เดียวกับผู้เสีย
เออน้อยเห็นเขาเอาแม่ค้าฮันนี่ฮันนี่จีจนซ้ำนี้ก็ยังบ่เห็นเลยข้าวเลย กับอีแม่ฮันนี่ เออน้อยเอาถ้ามึงบ่เอากูเอาได้นี่ บอกกับบ่เห็นเลยเอาซะ
บ่เห็นสลายมันบ่ให้บ่เห็นดอก
นี่ทุกคนเส้น
เอาหยังลูก
ว่าสิขึ้นมาหาตัวนั้นกับตัวสิ้นก่อน
นี่
มันเมาละ มันสิลงเหรอ มันบ่ลงก็บ่ใส่ก็ได้เกิบน่ะพาไปใส่
เราก็ยังได้เงินนั้นอยู่เออเนาะ เออ
ย่าฮะ
เราก็ยังเรากินบำเหน็จก็เนาะ
บ่กินแบบนาน
เรากินบำนาญเหรอ
เออ
เรายังได้เงินนั้นอยู่
เออได้ก่อเราได้เงินเดือนมันตลอดเลย
ได้หลายว่ะ จึงได้ออกเรา
เอาเงินหัวเราเดี๋ยว เขาบ่ได้ไล่เฮาติ
มันคงซุกมันเขาจิไล
เออเขาก็สิแจ้งแล้วแต่ว่าบ่เห็นมามอบมาหยังเทื่อเทื่อกันแล้วบ่ได้เนาะ แล้วงานเพิ่นมันจังสิมาก็เลย
มื้อนี้
แซ่บทุกคน
ห้าล้านให้
นั่นที่เราก็บ่ได้ขึ้นไปเบิ่ง
ให้ปีหน้าที่
นี่ ตำมักเล่น ตอนซีนทุกคน
อยู่ฮอดมื้อนั้นแล้วก็เข้าบำเหน็จบัดเดียวเลย
โอ้เดี๋ยวนี้เขาบ่ได้อยากเฮอเด้บำเหน็จ
นี่ทุกคน
เดี๋ยวนี้บำเหน็จเขาบ่เฮอถ้าคันผู้เดียวอายุการหลายน่ะ
เขาบ่อยากเฮอเฮอเด้อ
โอเคค่ะทุกคนน้องดาขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะ ค่ะทุกคนนี่ก็กินข้าวแล้วแล้ว น้องดาก็ได้เอาถ้วยไปเปลี่ยนแล้วนะทุกคน
แต่ว่าบัดอันไปตรวจมาแล้วเป็นมะเร็ง
เจ้านายก็ได้แบบ
มะเร็งเม็ดกินเม็ดเลือดขาวหมด
เมื่อเฮือน
กับมะเร็งต่อมน้ำเหลืองสองอัน
ได้กลับมาบ้านแล้วฝนยังตกนี่ตกอยู่นอกฝนแห้งหิ่งน้องดาก็ได้ไปเปลี่ยนเสื้อมาเนาะเพื่อเพื่อนแซ่บแห้งทุกคนน้องดากินหมดคนเดียวสองถ้วย แม่เอิญก็กินถ้วยหนึ่งน้องดี กินบ่หมดถ้วยหนึ่ง กินน้อยหนึ่งเนาะพอแล้วก็กินถ้วยหนึ่งน้องดากินสองถ้วยคนเดียว ให้พอแล้วกินเสื้อตอนมัน โอเคค่ะทุกคนเป็นอะไรบรรยากาศอยู่ที่อ่าเฮือนกองแล้วมันเนาะ
งานตั้งกอง
<coughs> งานคนที่อยู่ที่ตั้งกองนะทุกคนบรรยากาศก็สิเป็นแบบนี้นะเนาะ มันก็สิมีคนนั่งเฝ้านอนเฝ้า กินกินเฝ้า กินข้าวต้มขนมเฝ้าอะไรนะทุกคน
งานกอง
งานกองวะ
เออ
เรียกว่างานกองนะทุกคนโอเคค่ะทุกคนคลิปนี้ก็จะเป็น
มื้ออื่นมื้ออื่นเช้านี่เพิ่นสิเพิ่นจะส่งของกับเช้า
มือมือส่งกองงานใส่บาตรเนาะ
อืม
โอเคค่ะทุกคนคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วเนาะไหนก็ฝากทุกคนเบิ่งโฆษณาให้ดีน้องดาด้วยค่ะถ้าคลิปนี้จังไหนก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องดรีมน้องดาให้คลิปต่อไปและที่สำคัญกดกระดิ่งติ๊งๆเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากของน้องดรีมน้องดา สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีสวัสดีนะคะทุกคนบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าแม่ แม่
ฮะ
เมื่อกี้มันคือน้ำไข่กูพูดทุกคนนี่ขึ้นอยู่แถวนี้นะแม่ เนี่ยเนี่ย แถวแถวแถวข้างๆฝาเลยมึงแม่มันขึ้นคือน้ำคนนี่แหละ สวัสดีนะคะทุกคนบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า